Go อะไรนะ
Guess Girl
Guess Girl Go Guess เหรอ Go Guess
Guess Girl
พร้อมค่ะ ห้าสี่สามแม็กพี่ชมวันนี้มาในฐานะ Guess Girl คนล่าสุด
ค่ะ ค่ะ
ของ Guess เลยเป็นไงบ้างความรู้สึกของเรา
ก็ดีใจอะค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ เพราะจริงๆก็คือ Guess เนี่ยต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ ชมเชื่อว่าทุกๆคนตอนวัยรุ่นนะอย่างน้อยคนรุ่นชม
<laughs>
จะต้องผ่านจะต้องมีภาพความทรงจำแล้วก็จะต้องต้องต้องมีแบบ
กับ Guess
item อะไรตอนช่วงวัยรุ่นอย่างเช่น
อ่า
เสื้อยืดที่เป็นโลโก้สามเหลี่ยมอ่าหรือว่านาฬิกาที่เป็นกลมๆแล้วก็หน้าปัดใหญ่ๆแล้วก็มีโลโก้สามเหลี่ยมแล้วก็ question mark ถูกต้องอ่าแล้วก็เราก็จะเห็นว่าเอ้ย
ต่อ แล้วก็มี question mark อ่า ต้อง
Guess Girl แต่ละคนเนี่ยก็คือ
สำคัญเนาะ
เนาะก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นแบบ iconic อะไรเงี้ยค่ะใครจะไปคิดว่าในวัยนี้ <laughs> ในพศนี้อะไรเงี้ย
<laughs> เอ้ยเราก็เราก็นำเทรนอยู่
เราเออ เราจะได้แบบว่าเออมาเป็น Guess Girl อะไรเงี้ยค่ะก็ก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเป็นเกียรติมากๆค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นแบรนด์ที่สำคัญกับคนทุกคน่เนาะ
ใช ใช่ก็ก็อย่างที่บอกค่ะชมเชื่อว่า gen ชมอ่ะเด็กแบบแปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรเงี้ยเออก็จะต้องก็จะต้องรู้จักความขลังความคลาสสิกอ่าของ Guess เป็นอย่างดีค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับกับกับ Guess บ้างที่เราเขาเขาเลือกเรามา
ค่ะก็ก็ก็อย่างที่บอกค่ะยินดีแล้วก็แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะแล้วก็เออก็จะเนี่ยแหละค่ะเป็น Guess Girl แบบเต็มที่
<laughs> เออ
ค่ะ
อ่าอ่าล่าสุดแม่กับการทำบุญมันมีข่าวลงมาว่าแฟนคลับเขาเก็บเงินมาตั้งสองปี
สองปีเลยเหรอคะ
เออบอกว่าอุดอัดมาตั้งนานว่าการทำบุญของเราไม่เคยเปิดเผยชื่อตัวตนอะไรอย่างนี้มีคนมาชื่นชมแม่มีคนมาชื่นชม
ไม่เปิดชื่อเลยอ๋อค่ะ เราอาจจะลืม
<laughs> ลืมยังไง
เราอาจ ก็เนาะก็วิกฤตวัยกลางคนเนาะบางทีเราทำอะไรเราก็ลืมนะเดินมาก็อาจจะหาอะไรอ๋อลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เวลาทำบุญใช่ไหม
ก็ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าว่าว่าพูดถึงเคสไหนอะค่ะแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะตามนั้น
อืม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  เออไม่แต่ปกติเราเองก็เป็นคนที่แบบว่าทำก็ทำไปเลยแบบว่าไม่ไม่ได้แบบเจาะจงระบุชื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ไม่มันระบุชื่อเนี่ยคือยังไงก็คือถ้าทำกฐินทำผ้าป่าอะไรเงี้ยเราก็ระบุชื่อใช่ไหมคะบางทีก็เออใส่ชื่อเราใส่ชื่อคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ว่าบางที
หมายถึงแบบว่า
ทำทานลักษณะอื่นหรือว่าทำอะไรก็ มันต้องมันต้องบอกยังไงอะ
ไม่แต่อย่างเคสใหญ่ๆหลายเคสที่ผ่านมาอะไรเงี้ยที่เรายื่นมือเข้าไปช่วยโดยที่แบบว่า
ค่ะ
แม่ไปโพสต์ลงโซเชียลเองอะไรอย่างเงี้ย
มารู้ที่หลังมารู้ภายหลัง
อ๋ออยากรู้เลยอะอยากรู้เลยว่าเคสไหน
ว่าเคสไหน
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละมันก็กลายเป็นแบบเฮ้ยคนมาชื่นชมพี่พี่ชมว่า
อ๋อค่ะ
นี่แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะก็อนุโมทนาด้วยกันแล้วกันค่ะเอาบุญมาฝากค่ะ บุญมาฝากแบบ past tense ย้อนหลัง
แต่การขึ้นชื่อว่าการทำบุญเราเองก็ทำมาโดยตลอด
เออคือจริงๆก็ไม่ได้อยากเรียกตัวเองว่าเป็นแบบสายบุญอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นนะคะเออแต่ว่าก็อาจจะโชคดีที่เหมือนมีคนเอาเอาบุญมาให้
เออ เยอะไหม
ตลอด ก็มีก็มีก็มีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยชมว่าก็เหมือนกับว่าพอบางเหมือนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าเคยมีคนชวนเราแล้วเราร่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเขาก็จะนึกถึงเราอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นลักษณะนั้น
ถือว่าแต่ละปีปีปีหนึ่งคนน่าจะมาชวนพี่พี่ชม
เยอะ
เยอะเหมือนกันถูกปะ
ชมว่าก็ปกติแหละเหมือนเหมือนทุกคนทั่วไปอะไรเงี้ยหน้ากฐินหน้าผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีมาหรือว่าบางทีมันก็เป็น แบบหรืออย่างบางทีบางทีวันดีคืนดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะ อย่างอายกตัวอย่างอย่าง พี่ป้อมอย่างเงี้ยช่างแต่งหน้าชมอย่างเงี้ยก็ เหมือนกับว่า เออลูกสาวแม่ไปเจออย่างเงี้ยมางี้งี้งี้มันแบบเอ้ยมันหดหู่มากเลยมันอะไรมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าให้เราฟังอะไรเงี้ยก็เออก็ อ่าชวนกันทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเออคือชมว่าถ้าเราอยากทำอ่ะเดี๋ยวมัน
ก็จะมาเอง
มันก็จะเออมีมีมาเรื่อยๆเอง
ส่วนส่วนใหญ่พี่ชมทำบุญกับแบบไหนคะแบบกับคนหรือว่ากับน้องน้องน้องหมา
โหยพูดแล้วแบบเขินจังเลยเราไม่ได้แบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบว่าเป็นเป็นสายบุญขนาดนั้นเลยนะคะเพียงแต่ว่าเหมือนกับเวลามีคนมามาชวนมา
เราทำ
offer อะไรอย่างเงี้ย ถ้าชมไม่ได้รู้สึกว่า สิบแปด
ไปมงกุฎเออ
หรือเออถ้าไม่ได้รู้สึกเออไม่ได้เออถ้าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นมิจจี้หรือว่าเป็นสิบแปดหรือว่า
ไม่ใช่มิตร
แล้วเรารู้สึกว่าเออเขาควร แบบเหมือนมีเออมีต้องยื่นมือเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่จะได้รับ
ถ้าแบบเหมือนเขาได้ได้คะแนนความที่แบบว่าเออเราแบบ ได้ใจจากเราอะไรอย่างเงี้ยเออก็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 เล็กๆน้อยๆก็ก็ก็ทำค่ะ
ซึ่งเคสเหล่านั้นเราก็จะไม่ออกตัว ถูกปะ
ออกยังไงอ่ะ
เหมือนแบบ
ทำเลย ทุกพ่อทุก
เคยเป็นชื่อเราโพสต์ว่าเออเราไปทำที่นี่มาอะไรอย่างเงี้ยแม่
อ๋ออ๋อ เออ
มันจะไม่ค่อยทำ
ไม่ไม่ไม่ใช่
แล้วส่วนใหญ่แม่เจอแบบเคสแปลกๆไหมคะที่แบบมาขอให้เราร่วมบุญอะไรอย่างเงี้ย
เคสที่
หรือว่ามีหรือว่ามีคนช่วยสกรีน
เคสที่คล้ายมิตรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาจริงๆชมว่าอาจจะแบบอาจจะถึงตัวเราค่อนข้างยากอะไรเงี้ยเออส่วนมากก็ ก็จะเป็นจากคนที่เรารู้จักแล้วก็แล้วก็ไว้ใจที่เขาก็เออจะเอาเอาบุญมาฝากเราเป็นสะพานบุญอะไรเงี้ย
อ่ะล่าสุดเรื่องบุญเสร็จหมอดูทักเลยค่ะคุณแม่ในรายการการรายการถูกปะ
หมอช้างด็อกเตอร์ Elephant
เขา ใช่ ดรดรเอเลเฟนเขาทักว่าไงนะ
เอาจริงปะลืมแล้วทักว่าอะไรนะ
บอกว่า เขาบอกว่าเราจะมีดวงขยายครอบครัวเพิ่ม
เขาบอกว่าเราจะ
อ๋อจริงเหรอ
แล้วแม่ตอบกับเขาตอบกับเขาไปว่าไม่
อ๋อคือมันเทปมันอัดหลายเดือนแล้วไงลืม
อ๋อ
วิกฤตวัยกลางคน
นั่นแหละเขาบอกเขา
ยังไงตอนตอนโดนทักแม่รู้สึกยังไงคะ
ดรช้างดรช้าง
ด็อกเตอร์ Elephant ใช่ไหมคะพักค่ะไม่ขยายแล้ว
เออ <laughs> มันมันตันแล้วใช่ไหมมันเต็มที่แล้วใช่ไหม
มันไม่ไหวแล้วเออใช่มันไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ
มันเต็มมือแล้ว รู้สึกไงพอพอพอเอ๊ะ
เขาโดนทักแบบนี้
ดรช้างดรช้างเขาทักมาแบบนี้
อาจจะหมายถึงขยายแบบอื่นหรือเปล่าเออแบบว่าขยับขยายที่ทางอะไรตีความเอง
อุ้ย อ๋อเหรอ
เอออาจจะแบบ
ซื้อบ้านใหม่
หรือว่า
เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่าว่าขยายอะไร
เออ แล้วมันอยู่ใน plan ชีวิตแม่ไหมเนี่ย
ก็มี plan ค่ะมี plan
ก็คือ
แต่คือถ้าคนโฟกัสเรื่อง baby
แล้วมันก็คือพักเลย
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อะ
คือแม่แม่ปิดอู่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เอาแล้วค่ะ
ไม่แต่ตะขับตรงที่แบบแม่บอกว่าพักค่ะไม่ไม่เอาค่ะไม่ขยายแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ดรช้างเขาว่าไงบ้างคะ
แกก็คงขำแหละแต่ว่ากันเนี่ยแหละเราก็อย่างที่บอกมันก็ตีความได้หลายแบบ
ไอ้อย่างที่บอกว่าที่จะขยับขยายอะไรเงี้ยมันมันอยู่ใน plan ชีวิตอยู่แล้ว
ก็อยู่ก็อยู่ใน plan ค่ะก็คือเราก็อยู่ตึกกันมานานแล้วอะไรเงี้ยตั้งตั้งแต่ คือชมก็อยู่ตึกมาตั้งแต่สาวๆแล้วก็จนมาใช้ชีวิตคู่จนมีลูกอะไรเงี้ยก็ยังอยู่บนตึกก็ก็มี plan ว่าจะลงดินค่ะใช่
แบบ
ก็มี plan ว่าจะลงดิน
เหมือนเป็นต้นไม้
ผมว่าอยู่บนฟ้า
ใช่ใช่
แล้ว
เออ
ค่ะ
เร็วเร็วเร็วนี้ไหมแม่หรือว่าเตรียม
ก็คงต้องใช้เวลาแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เราก็วางแผนกันอยู่ค่ะ
แสดงว่าเด็กๆก็จะได้ลงมา
ก็
สู่ underground สู่ ground แล้ว
ใช่ใช่
ground floor ใช่ไหมล่ะเร็วๆนี้เนาะ
Everything I need is on the ground
<laughs> โอเค
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ